ค่ะ เราจะมาพิมพ์รายงานต่อไปนะคะ ในหัวข้อที่ 2 คือรายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคม สปส.นะคะ 1-01 นะ PSOCP2 นะคะ เราก็จะก๊อปจากตรงนี้ไปเลยนะคะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ ในช่อง Search Menu นะคะ ให้เราพิมพ์ PSOCP2 นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ เราจะมาเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ 2 255 ขออภัยค่ะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2558 นะคะ ณ วันที่นะคะ เราจะนำส่งวันที่ 15 นะคะ 2558 กดโอเคค่ะ เราจะแสดงผลทางจอภาพนะคะ ให้เลือกที่จอภาพแล้วกดปริ้นเนี่ยนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบนะคะสำหรับค่าจ้างเดือนกุมภาพันธ์มาให้เรานะคะ จะมีทั้งหมด 2 หน้า เราสามารถเลื่อนดูได้ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าที่ 2 นี่ก็จะเป็นหน้าที่ 1 นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการนำส่งเงินสมทบสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เรากด Escape ออกได้เลยนะคะ